สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวัน มันอย่างเช่นเคยนะครับ อัปเดตเพิ่มเติมนะครับจากคลิปเมื่อเช้านี้นะฮะโอเคครับมากันที่เรื่องแรกนะครับก็เป็นเรื่องราวของบทสัมภาษณ์ของมิโน เรโอลาที่ออกมาแก้ตัวหน่อยนะครับออกมาพูดถึง เรื่องราวดราม่าที่เคยเกิดขึ้นนะครับในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับ เกี่ยวกับ กรณีของป็อกบานะที่มีการให้สัมภาษณ์อยู่บ่อยครั้งว่าป็อกบา นักเตะในความดูแลของตนเนี่ยไม่ค่อยแฮปปี้นะครับถึงขั้นที่อยากย้ายทีมมาหลายตลาดซื้อขายแล้วนะครับ ซึ่งสิ่งนั้นมิโน เรโอลารู้สึกอย่างไรนะครับ แล้วก็ให้สัมภาษณ์แก้ตัวอย่างไรบ้าง เขาให้สัมภาษณ์ล่าสุดผ่าน BBC นะครับสื่อชื่อดังด้วยนะครับ เรโอลาบอกว่าผมก็แค่แสดงความคิดเห็นของตัวเองเข้าไปเท่านั้นนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเขาก็ไม่อยากทำให้มันเกิดปัญหาอะไรมากมายด้วยนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าคำพูดของผมเนี่ย มันจะทำให้ใครเกิดความเสียหายนะครับเกิดจากคำพูดของตนนี่แหละนะครับก็คือสโมสรเขาก็ไม่คิดว่าสโมสรจะได้รับความเสียหายนะครับหรือว่านักเตะได้รับความเสียหายนะฮะเพราะว่าถ้าเราดูกันไปเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องดราม่าแมนยูเนี่ยก็ยังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นแบบต่อเนื่องนะครับแล้วก็ มีช่วงหนึ่งที่แมนยูเนี่ยขึ้นไปเป็นจ่าฝูงเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้น มันไม่น่าจะเกี่ยวนะนี่คือมุมมองเขานะครับ แล้วมีต่อนะครับเราล่าบอกว่าคุณคิดว่านักเตะชื่อดังอย่างปอบ็อกบาหรือ โอเล่สมัยก่อนที่ได้แชมป์มาทุกรายการเนี่ยจะมา หวั่นไหวเกี่ยวกับคำพูดของตัวเขาเองเหรอหรือว่ามิโน ไรโอล่าอย่างนั้นเหรอนะครับ ซึ่งมันไม่สมเหตุสมผลเลยครับทุกวันนี้ผมไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อีกต่อไปแล้วนะครับ ถามว่ามันทำให้ชีวิตน่าเบื่อไหมมันก็เล็กน้อยนะแต่อะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องปล่อยมันไปตามนั้นนะครับก็ทางมิโน ไรโอล่าเนี่ยพยายามพูดนะครับว่าคือเขาก็ไม่ได้ตั้งใจทำนองนั้นนะครับแค่แสดงความคิดเห็นออกไป ตามมุมมองของตนนะครับว่าดูเหมือนว่าป็อกบาไม่มีความสุขไม่แฮปปี้นะฮะแล้วก็อยากย้ายทีมนะครับ แต่คำพูดแบบนั้นเนี่ยมันสร้างความเสียหายจริงๆนะครับมันทำให้นักเตะเนี่ยโดนกระแสต่อต้านโดนกดดันจากแฟนบอลด้วยส่วนหนึ่งนะครับ พอสโมสรนะครับทีมงานได้ยินบทสัมภาษณ์จากเอเย่นของนักเตะเนี่ย ได้ยินแบบนั้นมันก็ไม่ค่อยแฮปปี้อยู่แล้วครับนะ ฝ่ายคุณอาจจะคิดอีกแบบแต่ว่าฝ่ายที่รับฟังเนี่ยหรือว่าได้ยินนะมันก็คิดอีกแบบมันก็ไม่ใช่ เรื่องแปลกอยู่แล้วนะครับมันก็เป็นเรื่องที่สร้างความวุ่นวายนะฮะ นะนี่คือมุมมองทางมิโน ไรโอล่านะครับที่เขาออกมาแก้ตัวนะครับว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับก็แสดงความคิดเห็นของตนไปเท่านั้นนะครับก็ ไม่ได้คิดว่าจะมีความเดือดร้อนอะไรนะฮะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ทำให้เราต้องลุ้นกันนะครับก็คือเออร์ลิง เบลฮาแลนด์นะครับ ไลโอล่าเนี่ยเป็นเอเย่นของฮาแลนด์ด้วยนะครับ ไลโอล่า ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าตอนนี้มีประมาณ10สโมสร ที่ให้ความสนใจฮาแลนด์นะครับแน่นอนว่า10สโมสรนั้นต้องเป็น10สโมสรชั้นนำแน่นอนนะครับในเวทียุโรปหรือว่า10อันดับทีมที่พอที่จะจ่ายค่าตัวค่าเหนื่อยไหวนะครับเป็นเบอร์ top ๆของโลกฟุตบอลนะฮะซึ่งมี4ทีมจากอังกฤษนะครับที่มีสถานะการเงิน ที่เพียงพอที่จะเซ็นสัญญาเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ได้นะครับซึ่ง4สโมสรดังกล่าวเนี่ยนะฮะแน่นอนครับว่ามันน่าจะมีแมนยูเราอยู่แล้วเพราะว่าแมนยูเราเนี่ยให้ความสนใจฮาแลนด์มาตั้งแต่ก่อนที่จะ ย้าย ไปบูเซียดอร์ทมุนด์เสียอีกถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกแน่นอนแต่อีก3สโมสรเนี่ยเรายังไม่ทราบอาจจะเป็นซิตี้เป็น Liverpool chelsea ก็ได้นะครับรวมทั้งแมนยูเป็น4นะครับ แต่นอกเหนือจากนั้นมันยังมีอีกหลายๆทีมถูกไหมครับอย่างเช่นเรอัล มาดริดบาร์ซ่าเปแอสเชบาเยิร์นก็ให้ความสนใจเช่นเดียวกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นยังตอบอะไรมากไม่ได้แต่ว่าเดวราบอกว่ามี10สโมสรนะครับที่สามารถซื้อได้ แล้วก็4สโมสรจากอังกฤษนะครับอยู่ในนั้นด้วยนะครับ 1-10 เนี่ยนะฮะก็ รอดูกันนะครับว่าเขาจะเลือกเส้นทางปลายทางที่ไหนกันนะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็ยังหาทิศทางที่ชัดเจนไม่ได้นะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวของดีนเฮนเดอร์สันแล้วก็เดวิด เดคานะครับเกี่ยวข้องกับผู้รักษาประตูล้วนๆครับนี่คือประเด็นหลักของคลิปนี้เลยนะครับจริงๆมีหลายเรื่องนะยังมีบทวิเคราะห์นะครับของตลาดซื้อขายนักเตะจากดิแอตแลนติกอีกนะครับจากกูรู2คนชื่อดังเลยนะครับน่าสนใจมากนะครับแต่ว่าเอาเรื่องนี้ก่อนนะครับอยากให้ฟังกันนะฮะก็คือเรื่องของดีนเฮนเดอร์สันแล้วก็เดวิด เดคานะครับซึ่งผมไปเจอสกู๊ปจาก เอลลอตแจ็กสันนะครับซึ่งเป็นนักข่าวของ MEN นะครับได้ยกประเด็นเรื่องของมีการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการทำหน้าที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูในจังหวะการออกมาตัดบอลลูกกลางอากาศนะครับ ซึ่งเรามาดูภาพตัวอย่างกันนะครับระหว่างเดวิด เดคาแล้วก็ดีนเฮนเดอร์สันนะครับ จังหวะนี้ครับ เป็นจังหวะของเดวิด เดคาก่อนนะครับการกล้าที่จะ ออกมาตัดลูกกลางอากาศนะครับซึ่งเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าเดคาเนี่ย คือไม่ค่อยกล้าที่ออกมาตัดลูกจังหวะแบบนี้นะครับ จังหวะนี้มันเป็นจังหวะก่อนที่แมนยูจะเสียประตูครับ คือทางนิวคาสเซิลเปิดเข้ามาใช่ไหมครับทางแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยนะฮะ โมงเช็ดไม่ดีนะครับหรือว่าโมงสกัดไม่ดีไปถึงจังหวะของแม็กซิแมงยิงเข้าไปนะครับซึ่งจังหวะนี้จริงๆเนี่ย เดวิด เดคาเนี่ยสามารถออกมาได้นะครับโอเคหลายๆส่วนมองไปที่ความผิดพลาดของแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่สกัดไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับในจังหวะนี้นะครับแต่อีกมุมหนึ่ง DKR ก็น่าจะมีความกล้าที่จะออกมาตัดนะครับออกมาตัดออกมาชกบอลจังหวะนี้นะครับให้มันกระเด็นออกไปให้ไกลที่สุดจากปากประตูหรือว่าออกมาตะครุบอะไรสักอย่างก็ได้นะครับนี่คือ สิ่งที่เรามาว่ากันในจังหวะที่ออกมา ตัดเกมนะครับหรือว่ากล้าได้กล้าเสียจังหวะกล้าได้กล้าเสียที่ออกมาชกบอลหรือว่าตัดลูกกลางอากาศนะครับ ทีนี้เรามาดูจังหวะของดีโน่กันบ้างที่มีความคล้ายกันนะครับ ดีโน่เนี่ยลงเล่นในเกมที่พบกับเรอัลโซซิดัดนะครับแล้วก็จังหวะคล้ายกันด้วยครับนะให้ดูดีๆครับระยะใกล้เคียงกันเลย ซึ่งจังหวะนี้ครับดีโน่ไม่ลังเลที่จะออกมาเลยครับเขากล้าที่จะออกมาตัดบอล ลูกกลางอากาศนะครับเมื่อบอลลอยมานะครับ นะ ซึ่งแบบเนี้ยมันก็ช่วยได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าแมนยูเนี่ยเราทราบกันดีว่าชอบโดนลูกนิ่งลูกกลางอากาศนะครับการที่ผู้รักษาประตูกล้าได้กล้าเสียแบบนี้มันจะเป็นเรื่องดีด้วยช่วยให้แนวรับด้วยนะครับช่วยให้แนวรับมันดูแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นด้วย นะครับบางทีแนวรับเพียงอย่างเดียวมันก็ไม่ไหวเหมือนกัน ผู้รักษาประตูก็ต้องมีความกล้าได้กล้าเสียในจังหวะนี้นะครับแต่อย่างที่ว่ากันไปครับจังหวะแบบนี้ดีโน่พลาดก็เยอะเหมือนกันนะครับแต่ที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือความกล้าของดีโน่นี่แหละที่กล้าที่จะวัดใจออกมาชกบอลนะครับมาเคลียร์บอล ที่อยู่หน้าปากประตูนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่ MEN เขายกประเด็นนี้ขึ้นมาเพราะว่าประเด็นเรื่องของการออกมาตัดลูกกลางอากาศของผู้รักษาประตูของแมนยูเนี่ย โดนหยิบยกมาพูดคุยกันในโลกโซเชียลเยอะมากๆนะครับก็เลยเอามาให้ดูกันนะฮะซึ่งแฟนผีคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับโอเคนะครับทีนี้ เรามาดูกระแสของผู้รักษาประตูในแหล่งข่าวของ Sky Sport กันบ้างนะครับ Sky Sport เนี่ยก็เป็นสื่อชื่อดังของอังกฤษนะครับเชื่อถือได้นะฮะเขาบอกว่าตอนนี้นะครับทางท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์แล้วก็โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยก็ถือว่าเป็น2 list รายชื่อนะครับที่เป็นตัวเต็งที่ ให้ความสนใจคว้าตัวดีน เฮนเดอร์สันนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้นะครับ ซึ่งทางดีโน่เองนะครับสกายสปอร์ตยืนยันว่ารู้สึกผิดหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับผิดหวังขึ้นแบบเรื่อยๆในช่วงซีซั่นนี้ที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสแบบต่อเนื่องสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมีความคล้ายกับ MEN นะครับสื่อท้องถิ่นที่รายงานคล้ายๆกันนะครับ MEN เนี่ยเป็นสื่อเจ้าแรกๆที่บอกว่าดีโน่ไม่ค่อย happy สกายสปอร์ตก็ รายงานเน้นย้ำมาในเรื่องนี้นะครับ2ทีมนะที่เป็นตัวเต็งนะครับซึ่งว่ากันว่าสเปอร์เนี่ยให้ความสนใจดีโน่มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับมานานแล้วนะฮะมูรินโญ่เองก็รู้จักดีโน่เป็นอย่างดีนะครับแต่ว่าปัญหาเนี่ยก็คือเรื่องของอุปสรรคเกี่ยวกับการเงินนี่แหละนะครับที่อาจจะต้องจ่ายสูงหน่อยเรื่องของค่าเหนื่อยเรื่องของค่าตั๋วนะฮะเพราะว่าโควิด -19 ด้วยส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าเน้นย้ำนะครับว่าสเปอร์เนี่ยให้ความสนใจติดตามการพัฒนาของดีโน่มานานแล้วนะครับมูรินโญ่เองก็ชื่นชอบด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้น2ทีมชั้นนำก็คือดอร์ทมุนด์แล้วก็ท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์นะครับ ซึ่งกระแสอีกข่าวหนึ่งนะครับก็คือสกายสปอร์ตนี่แหละเล่นกันออกมานะครับถ้าเรามาหวังว่าให้ดีโน่อยู่กับทีมต่อไป DKR ย้ายออกจากทีมเนี่ยก็คงเป็นไปได้ยากครับเพราะว่า เดเคอายังเหลือ สัญญากับแมนยูอยู่อีกประมาณสัก 2 ปีได้นะครับแล้วก็มีออปชั่นอีก 1 ปีด้วยกันนะครับแถมทั้งเขาได้รับค่าเหนื่อยสูงถึง 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยการที่จะไปปล่อย DKR ในช่วงซัมเมอร์เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องยากนะครับไม่น่าจะมีความเป็นไปได้นั่นคือมุมมองของทางสกายปอร์ตที่เล่นข่าวกันออกมานะครับสัญญาก็ยังเหลือเยอะนะครับรับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในสโมสรอีกใครกันล่ะจะไม่อยากอยู่กับสโมสรแมนยูต่อไปถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการย้ายออกจากทีมแมนยูเนี่ยเป็นเรื่องยากไปเลยนะครับก็ เอาเป็นว่าถ้าเกิดดีโน่ต้องการอยู่ก็ต้องสู้กับเดวิด เดเคอาต่อไปนะครับ โอเคนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับที่หยิบยกมาพูดคุยกันมาวิเคราะห์กันนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็มีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจจากเอนดี้มิทเทนนะครับแล้วก็ยังมีของวิทเวลด้วยนะครับ โรลี่วิทเวลซึ่งเป็น2นักข่าวของ The Atlantic นะฮะซึ่งเป็นสื่อชื่อดังนะครับ เอนดี้มิทเทนกันก่อนนะครับเอนดี้มิทเทนบอกว่าแมนยูเนี่ยต้องการลดค่าจ้างครับลดพวกค่าเหนื่อยในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแล้วก็พยายามที่จะปล่อยนักเตะอย่างฮวนมาต้าฟิลโจนโรเมโรนะครับที่มีแนวโน้มย้ายทีมอยู่แล้วนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้นะครับเอาโรโฮไปแล้วนะแต่ว่าผมเอารูปขึ้นเฉยๆนะครับจริงๆมีฟิลโจนกับโรเมโรเนี่ยสุ่มเสี่ยงมากนะครับฮวนมาต้ามีโอกาสด้วยเพราะว่าสัญญาก็ใกล้จะหมดนะครับ อีกหนึ่งเรื่องครับก็คือแมนยูเนี่ยแน่นอนว่าทุกๆสโมสรครับประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินครับการที่จะไปซื้อนักเตะเกรด A เข้ามาเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องยากหน่อยแต่ถ้าเกิดมองดูแล้วนักเตะรายนั้นสามารถดึงเข้ามาแล้วก็สร้างความเปลี่ยนแปลงความแตกต่างให้กับสโมสรแมนยูได้พวกเขาก็พร้อมที่จะพิจารณาข้อตกลงดังกล่าวนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะในมุมมองผมอาจจะเป็นในดีลของบรูโน่ที่แมนยูมองว่าทุ่มแล้วมันคุ้มนะครับ ทุ่มแล้วสามารถเปลี่ยนสโมสรจากไม่ดีกลายเป็นดีได้นะครับยกระดับแมนยูได้อย่างชัดเจนเนี่ยแมนยูจะทุ่มทันทีนะครับแต่ถ้ามองดูแล้วเฮ้ยวิเคราะห์ดูแล้วทุ่มไปมันก็มันน่าสนใจนะแต่ว่าทุ่มไปแล้วมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์สักเท่าไหร่ก็อาจจะชะลอไว้ก่อนนะครับรอโอกาสตอนที่มีเงินเยอะๆคอยไปซื้อก็ได้นะครับ ส่วนชูกุนเด้เอนดี้เมเทนบอกว่าแมนยูเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับว่าจะเอานักเตะรายนี้นะครับถึงแม้ว่าจะมีข่าวอย่างหนักก็ตามนะครับแต่แมนยูตรวจสอบแล้วนะครับกำลังวิเคราะห์ดูอยู่ว่าจะเหมาะสมกับแมนยูหรือเปล่านะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเงินด้วยครับที่เป็นปัญหานะครับค่าใช้จ่ายค่าเหนื่อยอีกต่างหากนะครับ แต่สิ่งที่ยืนยันอีกเรื่องหนึ่งก็คือแมนยูติดตามผลงานของชูเด้มานานสักระยะหนึ่งแล้วนะครับตั้งแต่ซีซั่นก่อนนะครับเพราะฉะนั้นน่าสนใจเหมือนกันนะครับ ส่วนดูรี่วิทเวลนะครับของ The Atlantic เช่นเดียวกันเนี่ยเขาบอกว่า กรณีของเจดอนซานโชที่มีข่าวออกมานะครับก่อนหน้านั้นว่าแมนยูชะลอความสนใจเนี่ยนะฮะไม่ใช่ว่าแมนยูจะตัด รายชื่อซานโชทิ้งนะคือแมนยูมองว่า ตำแหน่งที่แมนยูต้องแก้ไขเนี่ยอาจจะเป็นตำแหน่งอื่นก่อนอาจจะเป็นกองหน้าอาจจะเป็นเซนเตอร์ตัวกลางก่อนทำนองนั้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือที่แมนยูชะลอความสนใจเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วนะครับหรือว่าไม่ได้เร่งรีบแล้วกันไม่ได้เร่งรีบเกี่ยวกับดีลของเจดอนซานโชเนี่ยเพราะว่าแมนยูรู้อยู่แล้วนะครับว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้นะครับราคาของซานโชมันจะต่ำลงนะครับเนื่องจากว่าโควิด -19 นะครับ ก็นี่คือสิ่งที่โดลี่วิดเวลเนี่ยเขาวิเคราะห์มาทำไมแมนยูถึงไม่เร่งรีบในดีลนี้เหมือนกับซัมเมอร์ก่อนนะครับ ตามข่าวที่ออกมาด้วยนะฮะ จากสถานการณ์ณปัจจุบันนะครับมันเป็นเรื่องยากนะฮะที่แมนยูจะไปซื้อนักเตะหลายๆคนพร้อมกันนะครับอันนี้ก็มีการเปิดข้อมูลมาแล้วนะครับจากคลิปก่อนก็ลอรี่วิดเวลเนี่ยก็เอามาเคาะอีกทีนะครับก็คือมีความแตกต่างตรงที่ว่าแมนยูมีโอกาสซื้อนักเตะเข้ามาอยู่นะครับอย่างน้อยๆเนี่ย1รายด้วยกันแต่ว่าซื้อหลายๆดีลเนี่ยก็คงเป็นไปได้ยากแต่มันก็มีกรณีอยู่กรณีหนึ่งครับถ้าเกิดอยากได้เข้ามาทีละ 2-3 รายพร้อมกันเนี่ย แมนยูต้องมีการเคลียร์ก่อนนะครับเคลียร์ผู้เล่นที่ไม่ได้ใช้ออกจากทีมเสียก่อนนะครับ แล้วก็จะมีนักเตะรายใหม่เข้ามาทดแทนนะครับแบบนั้นน่ะมันพอที่จะมีความเป็นไปได้ที่แมนยูจะช็อปเยอะนะครับตามที่พวกเขาต้องการได้นะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็ เป็นเรื่องราวที่มีการรายงานออกมาจาก Sky Sports นะครับโดยจิมไว้นะครับมีแต่นักข่าวชื่อดังทั้งนั้นครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเขาบอกว่าเวสต์แฮมเนี่ยก็พร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอนะครับสำหรับดีแคลนไรท์ซึ่งราคาเนี่ยนะครับ โอ้โหมันโหดจัดมากครับอยู่ที่ประมาณ100ล้านปอนด์ได้ ไม่ว่า chelsea ไม่ว่าแมนยูให้ความสนใจเนี่ยนะฮะก็ ต้องมาในราคานี้เท่านั้นครับซิตี้ก็ตามนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยราคาจากซัมเมอร์ก่อนเนี่ยประมาณ80ล้านครับ นะแล้วก็ซีซั่นนี้เจ้าตัวก็เป็น key สำคัญของเวสต์แฮมด้วยก็พุ่งขึ้นไปตามระเบียบนะฮะทีมในลีกซื้อไปก็ต้องหนักหน่อยนะครับในราคาแบบนี้ครับก็เป็นการตั้งราคากันท่าหลายๆทีมนั่นแหละนะครับพูดง่ายๆเลยนะฮะส่วนเรื่องราวของนิโคล่ามิเลนโควิชนะครับก็มีรายงานจากนักข่าวของ Sky Sports อย่างแองเคโรมาเกนเต้นะครับมาเกนเต้เนี่ยได้ให้ข้อมูลมาครับว่าแมนยูเนี่ยเป็น ตัวเต็งนะครับเป็นผู้นำเรื่องของการเซ็นสัญญาคว้าตัวมิเลนโควิชนะฮะแนวรับของฟิออรายนี้นะฮะซึ่งสัญญาของนักเตะรายนี้ก็ใกล้ที่จะหมดลงแล้วนะครับ แล้วก็เป้าหมายของนักเตะรายนี้ก็คือการมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้มีการตัดสินใจว่าจะเป็นทีมไหนเพราะว่ามันก็มีหลายๆทีมในอังกฤษให้ความสนใจอยู่นะครับ ปิดท้ายกันครับเป็นเรื่องราวของอันเดรซิลวานะครับกองหน้ารายนี้ของแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยที่ตอนนี้ก็มีข่าวออกมาพร้อมๆกับพวกฮาแลนด์นั่นแหละข่าวดังมาพอกันเลยนะฮะนะซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้จอร์จเมนเดสเอเย่นคนดังนะครับแล้วก็เป็นเอเย่นของอันเดรซิลวาด้วยเนี่ยก็ เปิดโอกาสให้แมนยูเนี่ยสามารถเข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับการคว้าตัวนักเตะรายนี้ได้นะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยครับประมาณ 30 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ว่ากรณีดังกล่าวครับมันก็ขึ้นอยู่ กับทางโอเล่นี่แหละว่าจะจัดการเกี่ยวกับตำแหน่งกองหน้าอย่างไรนะครับ เพราะว่าในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยมันมีทั้งคาวานี่นะครับที่ก็ทำผลงานได้ดีถูกใจโอเล่อยู่แล้วนะครับไหนจะมีออตตี้มาร์คซิยาลอีกนะครับที่ก็เป็นตัวจริงอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องจัดการเกี่ยวกับเรื่องนี้ก่อนนะครับ จะมีการ จัดการอย่างไร ถ้าเกิดจัดการอย่างเช่นเอาคาวานี่ไม่ต่อสัญญาคาวานี่ออกไปนะครับ ก็คือคาวานี่ออกจากทีมไปเนี่ยอังเดรซิลบาก็น่าจะมีโอกาสย้ายมานะครับ แต่ถ้าเกิดเอาอังเดรซิลบาย้ายมาในกรณีที่มีกองหน้า 2 คนอยู่แล้วนะครับ ที่มันทับกันอยู่แล้วเนี่ย ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่าการย้ายมาเนี่ยแน่นอนครับว่าเขาก็ต้อง มีการการันตีเรื่องของโอกาสลงเล่นเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาได้รับโอกาสลงเล่นแบบเป็นประจำเนี่ย ผลงานมันก็ตอบโจทย์เลยฮะประมาณ 18 ประตูได้นะครับ จากการลงเล่นในลีกเยอรมันนะ ก็ต้องรอดูสถานการณ์ก่อนนะครับ ว่าแมนยูจะจัดสรรเกี่ยวกับพื้นที่ในตำแหน่งกองหน้าอย่างไรนะครับ ให้มันลงตัวนะฮะ ถ้าไม่ลงตัว ทางอังเดรซิลบาก็มีโอกาสย้ายมาแมนยูน้อยนะครับ นั่นคือรายงานออกมานะครับ ว่าจอร์จเมนเดสก็พยายามที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้กับทาง Manchester United อยู่นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ